สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมพรานไก่ในช่องไก่คนหากินครับ ครับ สวัสดีบนต้นไม้ครับวันนี้ ก็ผมจะมาเก็บตำหยานครับพี่น้อง ก็ได้ข่าวว่าตำหยานมันแพงครับ แถวหนองกี่เขาขายสามเขา20ครับ ว้าด นี่สามเขา20นี่ ถือว่าแพงนะพี่น้อง แต่ว่าคนก็อยากกินนะพี่น้อง เลยผมลองมาหาครับ ก็เห็นอยู่พี่น้อง หลายเขาอยู่ ก็ว่าจะเอาไปขาย นี่จะไปกินนี่แหละครับ มันแพงก็ต้องอยากหากินหาขายครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า แต่ว่าสามเขา20นี่เขามีแต่งามๆครับ เขาใหญ่ๆ อันนี้ของผมมีแต่เขาน้อยๆครับ ก็พอได้ครับ ถ้าของผมก็ประมาณห้าเขา20ประมาณนี้แหละครับ หรือหกเขา แล้วแต่ขนาดครับ ถ้าขนาดใหญ่ก็สี่เขาสามเขาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเอาไปเก็บกันครับ แต่เห็นหลายเขาครับพี่น้อง คืออยู่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ เขาหนึ่งเขา นี่อีกหนึ่งเขาครับ ว้าว นี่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 หนึ่งเขาครับนี่ นี่ครับ แต่เขาเสียวครับ นี่ครับอีกหนึ่งเขาครับ นี่ครับ หนึ่งครับ โอ้ ได้หลายเลยครับ เดี๋ยวลองเก็บกันครับ ของนี่ครับ ของใส่ครับ ถุงยางครับ นี่ครับ เขาหนึ่งครับ นี่ แก่ไปแล้ววะนี่ครับ แต่แก่ก็ลองไปต้มครับ ต้มก็อร่อยครับ นี่ ต้อง โอ้ มีแก่แล้วอ่อน กำลังอ่อนเลยครับ สงสัยซ้ำนี่ครับ นี่นะครับ สามเขา20ของเขาแล้วครับ เขางามๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่เคยขายนะครับ วาย ถ้า เดี๋ยวไม่แน่ ผมจะหาขายครับ ถือว่าแพงเลยนะครับ สามเขา20นี่ แพงเติบ กินได้แจ่ว จิ้มไอ้ปลาร้าสับ โอ้ย แฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย เอาครับ เดี๋ยวเก็บครับ ใส่ถุงครับ โอ้ย ก็ นี่พี่น้อง น้อยๆ เต็มเลยครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ กำลังเป็นเขาตั้งหลายครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง กำลังออก ต้นนี้อีกนานครับ เก็บอีกนานคันครับ มันยังน้อยก็จะเก็บกันเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยว นี่ นี่ครับ อีกเขาหนึ่งครับ สวยงาม สวยงามครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห กำลังกินเลยครับ นู่นครับ แถวนู่นครับ โอ้ หน่วยน้อยกำลังเต็มเลยครับนี่ หน่วยน้อยๆ ครับ กำลังตะปุติปิ โอ้ย ได้การครับ ได้การ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ อยู่บนหัวผมนี่ครับ ครับ ทางนู้นนะครับนะ โอ้ หลายเขาครับ หลายเขา โอ้ ครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ นี่ครับ เขางามๆ นี่แล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ เก็บใส่ถุง แล้วค่อยดูผลงานครับ ครับ บนยอดตรงนี้ครับ แต่ผมชอบ นี่ครับ ผมชอบกิน นี่ครับ เขาส่ำนี้ครับ อ่อนๆ พอดีคำนี่ครับ กรุบกรุบ โอ้ย อร่อยครับ ซาวน้ำปลาร้าหน่อยเว้ย สูตรผมน้ำปลาร้า สุดยอดเลยแหละครับ โอ้ นี่ครับ เต็มเลยครับ พอได้กินนะครับ พอได้กิน พอได้กินแล้วครับ เอาครับ เดี๋ยวเก็บสักพักครับ ครับพี่น้อง ก็เกือบได้เต็มถุงครับ ว้าว แต่โอ้โอ้เลย เขาสวยๆก็มีครับ นี่ครับ นี่แหละ 3 เขา 20 ครับ ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมได้ยินมานะ พอ 3 เขา 20 น้องดูผมได้นี่ นี่ ไม่ต่ำกว่า 30-40 เขาแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค นะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก็บตำหยานครับ ว่าราคามันดี ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ